สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ขอยาหน่อย ช่วยด้วย เข้าวงเร็ว รับทราบ รับทราบ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ระวังด้วย ไปไปไป
ได้ปืนแล้ว
ขอปืนหน่อย ช่วยด้วย เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ ขอปืนหน่อย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
ฉันจะวิ่งแซงโชคชะตาเพื่อยืนหยัดในเกมให้ถึงที่สุด
New subjects have arrived. Fascinating.
skill cooldown อยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย skill cooldown อยู่
First blood. Triple kill.
ช่วยด้วย skill cooldown อยู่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  ขอบคุณนะ skill cooldown อยู่
First blood.
ไปไปไป เปิดไมค์หน่อยครับ
First blood.
ของอยู่นี่
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
ขอบคุณนะ ตึงจัด ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood.
ช่วยด้วย
Triple kill.
กว่าจะได้
พูดให้น้อยแล้วคอยเช็ดหน้า
Shall we give them a sweet dream? Or a nightmare?
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Triple kill.
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เก้า
เปิดไมค์หน่อยครับ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงได้ได้ได้
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ปลดล็อก buff PP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ รับทราบ ขอบคุณนะ ศัตรูอยู่นี่
First blood. Double kill.